หารร้อยหารห้าร้อยในกฎหมายลูกทั้งเรื่องของการดำเนินการหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเดือนสิงหาคมเพื่อไทยก็ต้องทำนะเพราะว่าเคยพูดไว้แล้วก็คือกรณีการจะไปยื่นร้องนายกแปดปี
ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีอีกพรรคหนึ่งที่เป็นแนวร่วมกระทุ้งแล้วนะ บอกว่าทำนะต้องทำนะ
พอเข้าวันที่หนึ่งสิงหาปุ๊บทวงเลย
ต้องทวงเลยค่ะเดี๋ยวกลัวลืมไงฮะเพราะเห็นงานเยอะนะคะ
อ่า <laughs> อ่า
พรรคเศรษฐกิจไทยกระทุ้งไปยังฝ่ายค้านเลยยื่นสักทีสินี่สิงหาคมแล้วนะนะคะคุณวิชิตปลั่งศรีสกุลค่ะรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยและทีมกฎหมายของพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะบอกว่าในฐานะที่ตนเป็นนักกฎหมายมองว่าวาระแปดปีของนายกประยุทธ์เนี่ยนะคะ
อ่า
จะครบแปดปีคือวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้แล้วค่ะตามที่นักวิชาการและก็อาจารย์มหาวิทยาลัยหลายแห่งได้ตีความวิเคราะห์กันเอาไว้เนี่ยนะคะโดยตนยังเห็นว่าในคำปรารภอันเป็นส่วนสำคัญที่สุดของรัฐธรรมนูญปีหกสิบยังได้ระบุถึงนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปีห้าเจ็ดซึ่งหมายถึงพลเอกประยุทธ์อย่างน้อยสี่แห่งประกอบกับผู้รับสนองพระบรมราชโองการรัฐธรรมนูญปีหกสิบบังคับใช้ในปัจจุบันก็เป็นพลเอกประยุทธ์ที่เป็นผู้รับสนองพระพระบรมราชโองการนะคะก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งครบวาระแปดปีอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วตนเห็นว่ากรณีการดำรงตำแหน่งนายกจะครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์นั้นฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ทันทีค่ะไม่ต้องรอถึงยี่สิบสามสิงหาคมเพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่วางหลักโครงสร้างการปกครองของประเทศไม่ใช่กฎหมายอาญาหรือกฎหมายแพ่งที่ต้องเกิดข้อโต้แย้งก่อนจึงจะฟ้องร้องต่อศาลได้ผมหวังว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะพิจารณาตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ใช้สีข้างเข้าถูและไม่เลือกปฏิบัติเพราะรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดหากมีการใช้หลักศรีธนญชัยในกรณีพลเอกประยุทธ์นักกฎหมายคงต้องสังคายนาวิธีการตีความกันใหม่นะคะ
โอ้นี่คุณวิชิตเนี่ยปิดทางคนที่เห็นต่างทางกฎหมายเลยนะ
ค่ะ
ว่าคือถ้าตีความเป็นอย่างอื่นนี่เป็นการใช้สีข้างเข้าถูเป็นศรีธนญชัย
อันนี้อันนี้ พิจารณาตัดสินเรียบร้อยแล้ว
ตัดสินเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ไม่รอยื่นศาลเลย
ค่ะค่ะ
<laughs> นะแล้ว นี่อย่างประเด็นเรื่องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคเศรษฐกิจไทยก็เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ก็ยื่นเองได้นี่
ยื่นได้ใช่ไหมคะ
ฉันยื่นได้เนี่ยผมเพราะว่ามันไม่ไม่มีว่าจะต้องเข้าชื่อกันกี่เสียงสสกี่คนอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะเราสงสัยแล้วก็ไปยื่นนะ
อื ม ยื่นเลยไม่ต้องรอ
ยื่นเลยไม่ต้องรอเพราะเพื่อไทยอย่างที่คุณบอกอะ
ค่ะ
งานเยอะ
<laughs> เพื่อไทยอาจจะรอว่าวันที่ยี่สิบสี่ไง
อ่าให้พ้น
พอยี่สิบสามปุ๊บยี่สิบสี่แล้วค่อยยื่นแต่เศรษฐกิจไทยเขาใจร้อน
พ้นยี่สิบสามปุ๊บอ่าอะไรอย่างนั้น เพราะเอาจริงๆเนี่ยเรื่องเรื่องการตีความว่าแปดปีนับจากไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่มี
ค่ะ
มุมเดียวที่ออกมาตีความแบบคุณวิชิตคือตีความแบบคุณวิชิตก็มีว่า
ค่ะ ค่ะ
นับตั้งแต่วันแรกที่เป็นนายกเลยคสชเลยนะครับถ้านับอย่างนั้นเนี่ยยี่สิบสามจบ
ค่ะ อืม
ครบแปดปีแต่ก็มีนักกฎหมายมี
อืม
คนที่เขาอ่านกฎหมาย อีกมุมหนึ่ง มาตราเดียวกันแต่มองอีกมุมหนึ่งเขาบอก
ค่ะ
เฮ้ยครับอันนั้นไม่นับที่อันนี้คือรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ ค่ะ
รัฐธรรมนูญใหม่ก็คืออันนั้นก็แล้วก็แล้วกันไป
ค่ะ
ใช่ไหมนับตามรัฐธรรมนูญใหม่อย่างเงี้ยเขาก็มีเหตุผลในการอธิบายซึ่งเราเองก็ไปสรุปไม่ได้ว่าตกลงกันนับแบบไหน
ก็ต้องไปจบที่ศาลนะคะ
จบที่ศาลรัฐธรรมนูญนะไม่ต้องไปปิดก็โอ้ยเนี่ยครับเป็นอย่างอื่นเนี่ยแสดงว่าศรีธนญชัยเอาอย่างนี้เหมือนกับไป
ค่ะ
ปิดเออตัดสินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ตัดสินไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ